สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนุชชวนทำนะคะ วันนี้ยายนุชจะชวนทำขนมไทย คือขนมหยกมณีนะคะ เป็นขนมไทยที่ทำง่าย เพื่อนๆจะลองทำตามดูก็ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตามภาพเลยนะ มีใบเตย ใบเตยนี่ก็จะเอาไปปั่นคั้นเอาน้ำนะคะ มะพร้าวขูด มะพร้าวทึนทึกขูด สาคู สาคูยายจะใช้สาคูเป็นสาคูเขียวเลยนะ สีเขียว น้ำนะคะ น้ำ 750 ml น้ำตาล 1 ถ้วยก็ประมาณ 170 กรัมนะคะ เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยายก็จะไปทำการปั่นใบเตยก่อนนะคะ เพื่อจะคั้นเอาน้ำ น้ำเปล่าประมาณ 750 ml ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่น้ำร้อนแล้วนะคะ เราก็ใช้สาคูเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยกะปริมาณเอานะคะ ยายจะใช้สาคูครึ่งถุง ค่อนถุง หลังจากนั้นเราก็เริ่มกวนสาคู อย่าให้ติดหม้อนะคะ ใช้ไฟประมาณปานกลางถึงค่อนอ่อนเลยนะคะ เราจะใช้วิธีการกวนด้วยไม้พาย จนกว่าสาคูเราจะสุกนะคะ สังเกตเห็นตาปลาใช่ไหมคะ ตาปลาก็จะขาว เริ่มใสแล้วค่ะ พยายามกวนให้ทั่วๆนะคะ กวนจนกว่าสาคูเราสุก พอกวนได้สักพักหนึ่งสาคูเริ่มจะใสขึ้นมานะคะ ก็เติมน้ำใบเตยลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำใบเตยลงไปนะคะ น้ำใบเตยนี่ถ้ามากเกินไปมันก็อาจจะเหม็นเขียวได้นะ ก็เติมน้ำใบเตยประมาณพอดีนะคะ สังเกตดูเม็ดตาปลานะคะ เริ่มใสแล้ว น้ำใบเตยลงไปอีกนิดนึง น้ำใบเตยนี่ไม่จำเป็นต้องคนลงไปทีเดียวนะคะ เพราะว่ายายใช้สาคูเม็ดสีเขียวอยู่แล้ว คือมันมีความเขียวอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะเม็ดสาคูเราเริ่มใสแล้วตาปลาเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำน้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ยายจะใช้น้ำตาล1ถ้วย ยายจะใช้น้ำตาล1ถ้วยก่อนนะคะ ประมาณ170กรัม ใส่ลงไปคนเลยค่ะ คนให้เข้ากันยายจะใช้เกลือนิดนึงนะ ประมาณครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าสาคูเราจะเหนียวนุ่มหนึบเลยนะคะ นะคะเหนียวหนึบหนึบเลย เหนียวดีแล้วก็ยกลงไปเทใส่ถาดได้เลยค่ะถาดที่เราจะใช้ก็ใช้ขนาดนี้นะคะ บางคนไม่มีก็ใช้เป็นแบบกลมก็ได้นะคะ เราก็จะทาน้ำมันพืชที่ถาดก่อนนะคะเวลาตัดจะได้ตัดง่ายนะคะ นี่ค่ะเทลงไปเลยนะคะเราก็จะเกลี่ยแบบนี้นะคะ ได้ที่แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้จนกว่าหยกมณีของเราจะเย็นสนิทก่อนนะคะ ขณะที่เรารอให้หยกมณีของเราเย็นตัวสนิทก่อนนะคะ เราก็จะมาเตรียมมะพร้าวที่ยายขูดเอาไว้เนาะ เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ เราก็จะมาเตรียมคลุกด้วยเกลือนะคะ คลุกเกลือ ยายจะใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนชานั่นนะคะ บางคนไม่ใส่น้ำตาลแต่ยายจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ เพื่อให้ความหวานในมะพร้าวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยายใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชา หลังจากนั้นเราก็คลุกเข้าด้วยกันเลยค่ะ บางคนอาจจะใช้ถุงมือคลุกก็ได้นะคะ ค่ะหลังจากขนมหยกมณีของเราเย็นตัวดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องปล่อยให้เย็นสนิทเลยนะคะ นี่ไหมคะเย็นตัวเรียบร้อยแล้ว ยายก็จะมาทำการตัด เราจะใช้ที่ตัดขนมนะคะ ที่ตัดขนมแบบนี้ หรือใครจะใช้เป็นมีดก็ได้ บางคนก็จะจุ่มน้ำนิดนึง แต่ว่ายายจะเอาน้ำมันพืชทาตรงปลายนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มีดตัดขนมของเรานี่ติดขนมนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาทำการตัดเลยเนาะตัดระดับคำนะคะ ยายก็จะตัดขนาดพอคำค่ะหลังจากตัดขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะใช้สเปตูล่าหรือว่าที่ตักขนมนะคะ ที่ใช้ทำขนมเนาะตักขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ตักขึ้นมาเป็นคำเลย อาจจะใช้มือช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวขนมของเราจะเหนียวมากก็ได้ตัดได้เป็นคำแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็นำเอามะพร้าวที่เราคลุกเคล้ากับน้ำตาลแล้วก็เกลือไว้นะคะ ยายจะใส่เป็นถาดอย่างนี้เลย ก็นำตัวขนมลงไปคลุกเลยนะคะ ขนมลงไปคลุกเลย ตัดลงมาคลุกเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวขนมของเราจะหมด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้คลุกมะพร้าว มะพร้าวนี่จะนึ่งก่อนก็ได้นะคะ นึ่งก่อน มันจะได้ไม่เสียง่ายนะคะ เห็นไหมคะ แป้งเหนียวหนึบหนับน่าทานมาก ดูสิคะ เนื้อแป้ง เหนียวนุ่ม น่ารับประทานมากใช่ไหมคะ ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครัวยายนุชด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายนุชด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ยายก็ขอตัว เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้มีขนมดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ